สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัโทมัสครับ
บ ก้องครับ
โอเคอ่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะสำหรับเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็คือจริงๆวันนี้ก็คือแบบได้มาร่วมงานทาง Pomelo นะครับผมก็เป็นแบบ เรียกว่าไงอะ New Store ใช่ไหม New Collection ใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับเป็น New Concept Store ครับผมก็จะมีคอลเลคชันใหม่ๆเยอะมากๆเลยครับแล้วก็
ครับ
รู้สึกว่าแบบคือส่วนตัวผมอะดีใจมากๆเลยที่วันนี้แบบได้มาที่นี่ครับแบบเหมือนกับว่าเป็นการทำงานของอีเวนต์แบบเป็นครั้งแรกๆในปีใหม่นี้เลยครับผมรู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ได้ดีมากๆเลยครับ
คอลเลคชันนี้มันแบบเหมาะกับพวกเรายังไงบ้างในแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
เหมาะกับพวกเรายังไงบ้างนะครับส่วนตัวผมนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังในเรื่องของแบบความสบายหรือว่าแบบ material ในการแบบ บิวของเขามาครับไม่ว่าจะเป็นแบบตัวผ้าหรือว่าแบบตัวถักอย่างเงี้ยครับแบบอยากให้มันตรงตามสเปคของผมครับซึ่ง Pomelo นั้นแบบรู้สึกว่าทำลายออกมาได้สวยมากๆแล้วก็แบบมันใช้ได้จริงบางแบบยีนบางอันอย่างเงี้ยก็คือสวยแบบสวยมากๆเลยอย่างเช่นตัวที่น้องก้องใส่แล้วก็ตัวที่ผมใส่เนี่ยก็คือแบบใส่สบายไม่ต้องซักแบบใส่แล้วมันไม่คันด้วยครับ
อืม ใช่ พี่โทนี่ไม่เคยซักกางเกงเลยนะครับตั้งแต่
เออ
ซักซักครับซัก
อ๋อ
นานสุดกี่วันนานสุดกี่วัน
เออ
โอ้ย2 ปีครึ่งว่าพี่โท
โอ้ เลิศอยู่นะ
ไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบต้องดูเนื้อผ้าด้วยว่าเนื้อผ้าไหนแบบมันซักเครื่องได้หรือว่าเนื้อผ้าไหนมันแบบต้องไป
อ่า อ่า
dry clean ครับ
เออ
พี่โทเคยซักแล้วมันหดใช่ไหม
ใช่ <laughs> เคยลองอยู่
ของกล้องอะคอลเลคชันอันเนี้ยมันตอบโจทย์ตัวเองยังไงบ้างกับไลฟ์สไตล์ตัวเอง
ครับผมก็ผมรู้สึกว่าเป็นแบบมันเป็นเสื้อผ้าที่ยูนิเซ็กนะครับแบบไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยก็สามารถใส่ได้หมดเลยก็
ใช่ครับ
แบบถ้าอย่างตัวที่ผมใส่เนี่ยผมก็คิดว่าแบบสามารถใส่ใน everyday look ก็ได้นะครับเพราะว่าคือช่วงเนี้ยมันยังเพิ่งผ่านหน้าหนาวมา
อืม ครับ
อากาศยังแบบไม่ได้ร้อนมากผมคิดว่าแบบตัวนี้ก็คือแบบใส่ไปเรียนหรือใส่ไปทำงานก็คือได้เลยแบบไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวครับ
ใช่ครับ ใส่ไปแบบเข้าห้องแอร์อะไรเงี้ยทำงานออฟฟิศอะไรพวกนี้ครับ
ใช่ ถูกต้อง
อืม
อ่ะให้ฝากนิดนึงเนาะสำหรับใครสนใจกับคอลเลคชันนี้กับที่นี่เนาะคอลเลคชันใหม่ด้วยสาขานี้
สำหรับคอลเลคชันใหม่แล้วก็ที่สาขา
ครับผมก็พวกเราสองคนนะครับ
ครับ
ThomasKong ก็ขอฝาก Pomelo ด้วยนะครับที่นี่อยู่ที่สาขาเมกะบางนาครับแล้วก็ตอนนี้มีคอลเลกชันใหม่เริ่มมาแล้วครับเป็นแบบวาเลนไทน์กับตรุษจีนนะครับผมก็
ใช่ครับต้อนรับเทศกาล
ใช่
อย่างดี
ที่นี่ทุกคนก็สามารถมาเลือกช็อปกันได้นะครับผมเชื่อว่าต้องถูกอกถูกใจพี่ทุกคนแน่
ครับผม ใช่ครับอย่างน้อยก็ต้องมีหนึ่งสักหนึ่ง item ที่จะ
ๆจริง
ทำให้พี่ถูกใจแน่นอนครับ
ถูกต้องครับผม
รอวาเลนไทน์เลยเนาะ
ครับ
อ่ะขออัปเดตกันล่าสุดว่าประกาศข่าวดีอะไรเงี้ยที่ไปญี่ปุ่นไปงาน
อ่า ใช
แฟชั่น
แฟชั่นเป็น
อ๋องาน
่
ไงบ้างสำหรับเริ่มมาก็คืองานใหญ่เลยต้นปี
Fashion Week ครับตื่นเต้นมากๆเลยครับผมก็คือแบบอาจจะได้ไปงาน PGC ครับเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นแฟชั่นโชว์แบบ
ใช่ครับ
สเกลที่ใหญ่สำหรับญี่ปุ่นครับผม
ถูกต้องครับผม
ทำไมพูดดังๆหน่อย
อ๋อได้ครับเขาเป็นแบบสเกลที่ใหญ่มากๆสำหรับญี่ปุ่นครับแล้วก็แบบสำหรับพวกเราคือเป็นงานแรกเลยที่แบบเราจะได้ไป งานแฟชั่นที่นั่นครับรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็คือส่วนตัวผมอะผมชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วแบบอาหารอะไรพวกนี้ครับรู้สึกว่าทุกอย่างมันอร่อยไปหมดเลยครับแล้วก็แบบไปที่นั่นแล้วก็รู้สึกว่าแบบอากาศดีรู้สึกว่าแบบเราได้เอ้ยเราได้มา
ใช่ครับ
refresh แล้วเหมือนกับว่าเราไม่ได้มาเที่ยวอะ <laughs> เราไม่ได้มาทำงานแบบเรามาเที่ยวครับ
ไปพักผ่อนด้วย
ใช่ครับไปพักผ่อนด้วยครับ
การเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่าเราไปงานแฟชั่นอะเนาะมันก็ต้องมีนิดนึงแหละ
อ่าใช่ครับก็ถ้าเป็นชุดแต่ก็อาจจะต้องใส่ชุดจากทางแบรนด์ครับผมแต่ว่า
ใช่ครับ
วันอื่นเราก็อาจจะมีการ fitting ชุดไปเพราะไหนๆก็ไปต่างประเทศสักทีหนึ่งแบบอากาศหนาวด้วยเป็นแบบว่า พออากาศหนาวเนี่ยเราสามารถแบบแต่งตัวได้เยอะ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าก็สนุกกับการที่เราจะได้ fitting ชุดไปญี่ปุ่นครั้งนี้ครับผม
ครับจะได้แบบถ่ายรูปสวยๆมาลงในโซเชียลมีเดียให้พี่ๆทุกคนได้ดูครับ
วางลุคตัวเองไว้ยังไงบ้างสำหรับคู่เรา
จริงๆแล้วปีใหม่นี้นะครับ New Year New Me ผมจะ
เออ
ปรับลุคให้เป็นคนเท่คนคูล
เอ
เออ
เงียบสุขุม
อ
แต่คนเท่แล้วนะ
จะ
ดูน้องด้วยดู
ดูน้องก่อนอ่ะดูน้องก่อน
สุขุมลึกลับจะแบบจะพูดน้อย
อ่า
ครับ
นะ
พูดน้อยแล้วครับ
พูดน้อย
เอาพี่ก้องจะว่าไงนะ
ครับผมก้องก็จะปรับลุคให้ดูโตขึ้นสักนิดนึงเลยนะครับเพราะว่าแบบปีที่แล้วรู้สึกว่ายังเด็กอยู่ ปีนี้โตแล้ว
อ่า
กี่ขวบครับปีนี้
22แล้วครับโตแล้ว
สองแล้วเออเกิน 10แล้ว
ปีนี้จะให้ใช้ว่าพี่ก้องได้ยังหรือว่าเป็นน้องกล้อง
เป็นพี่ก้องกับน้องโทครับผม
อ่า
อ่าได้ไหมคะพี่โทได้ไหมคะ
ครับไม่ได้ครับผม ปีนี้เข้าสู่ 25 แล้วครับแต่ตอนนี้ยังไม่
อ่า
25 นะครับตอนนี้ยัง 24 อยู่ครับ
เว้ย
กำลังจะ Sweet 25 แล้วครับอีกครึ่งหนึ่งพอดีเลย
เขาไม่ยอมค่ะ
ไหนๆก็ข้ามมาข้ามปีแล้วอยากขอถามพี่ว่า รีวิวหน่อยเนาะว่าสิ่งที่ได้ไปต่อจากนะ
เว้ย
ไปต่อ
เล็บที่สวยมากเลย
โอ้ย สิ่งที่
ไปต่อใน 2026
ได้ไปต่อในวัน2026สำหรับคู่เราอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรบ้าง
สิ่งที่ไปต่อใน 2016 นะครับพวกเราก็แน่นอนนะครับ เล็บ
เริ่มเลยเนาะ
ซีรีส์ของพวกเรานั่นเองนะครับก็คือ Magic Lover แล้วก็ Unknown Lover ครับ
ถูกต้องนะครับผม
ก็คือ
มันคือ
เป็นซีรีส์เรื่องที่กำลังจะแบบมา
Magic
อ่า
ต่อใช่ครับคิดว่า
Lover เฮ้ยหรือ
ฮะอะไรเหรอ
ว่าจะประกาศอะไรใน line up คะ
เฮ้ย
หรืออะไรคะ
<laughs> ทำตามพี่เขาทำไม
ก็เห็นพี่เขาทำนะ
เออหรือมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมเอาจริงๆอ่ะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมหรอครับ
คือจริงๆใช่ครับผมรอ
ก็รอติดตามดูเลยครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์สนุกสนุกมาให้พี่ๆทุกคนได้ดูแน่นอน
อาจจะมีนะครับ
ในวัน <coughs>
ไม่หลุด
ประกาศ line up
กับพี่ก้องว่าไงนะ
เหมือนมันยังพูดไม่ได้ใช่ไหมคะเนี่ย
เลย ในวันประกาศ line up ครับ
ครับ ก็พูดได้แล้วแหละมั้งครับ
หวังได้ไหมหวังได้ไหม
หวังว่า
แฟนๆหวังว่าจะมีแบบนอกจาก Magic Lover จะมีเรื่องอื่นประกาศใหม่อีก
ฝากติดตามเลยครับอันนี้ฝากติดตามเลยครับ
ยังไงคะน้องก้อง
ครับผมก็เหมือนที่พี่โทบอกเลยครับก็อยากให้ทุกคนแบบรอตอนช่วง line up แล้วกันเนอะ
ไม่มีใครสะดุดเลยเหรอ ไม่มีคิดจะสะดุดหลุดไปนิดนึงไม่มีเลยเหรอ
ช่วงนี้พี่ออฟเขาปิดห้องดำ
เมกา บางนาเราอยู่นี่นะครับ
แต่ช่วงนี้ห้องดำปิดอยู่นะสามารถพูดได้นะ
ห้องดำปิดอยู่แล้วครับ เดี๋ยวน่าจะเปิดหลังจากนี้
แล้วพี่กันบอกแล้วพี่กันบอกแล้ว
ไม่ให้
ล่าสุดเพิ่งเห็นแบบที่พี่ออฟไปแบบสัมภาษณ์อูอูบอกว่านี่เริ่มปีมานี่เข้าห้องดำไปประมาณ 4-5 รอบแล้ว
เราอยากจะทำลายสถิติหมู่ไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เข้าดีกว่า
จริงครับเราขออยู่แบบ เป็นเด็กดีดีกว่า
ใช่ครับห้องเป็นแบบห้องชมพูด้วยมั้ง
ขอไม่เข้าสักห้องเลยได้ไหมครับ
แต่มีแผนหรือยังคะ Magic Lover มีแบบจะทำอะไรยังไงเมื่อไหร่บ้างอะไรเงี้ยที่พอบอกได้
ก็คือผมอะไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าได้ยินพี่น้ำปิงบอกว่าภายในปีนี้
อ๋อ ครับใช่ครับ
ผมก็เลยขอพูดตามพี่น้ำปิงเลยนะครับว่าภายในปีนี้แล้วกันเพราะว่าจริงๆยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่
ลอกกันบ้าน
ลอกกันบ้านเพราะว่าพูดตามแล้วแสดงว่าแบบว่า safe safe ครับแบบว่ายังไงก็ไม่เข้าห้องดำแน่นอน
อืม
เออ
ครับผม
อ่ะ
เออ
สอง พี่น้ำปิงกับพี่เติ้ลกับเฟิร์สเขาเปิดลูกไปแล้ว
เปิดตัวล
ลูกตัวู
ก
ลูก
ลูกเนาะ เออน้องโอ๋ยกับน้องเรน
อ๋อ
อ๋อ
นี่
อ๋อ
baby เรา
ของเราล่ะคะ
จะมี baby ไหมคะ
อืม
ของเราเหรอครับตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลย
ใช่ครับผม
<laughs> ยังไม่ได้คิดเลยครับ
จริงเหรอถามจริง
ใช่
จริงครับยังไม่ได้คิดเลย
รู้สึกว่าตอนนี้ ยังพวกเรายังเด็กอยู่ถ้าแบบว่ามีลูกอาจจะแบบ
อ่า
ใช
ยังไม่พร้อมเลี้ยง่
ใช่ยังไม่พร้อมครับผม
แต่เรา12 ขวบแล้วนะก้องพี่ว่าเลี้ยงได้แล้ว
คือขอเลี้ยงแมวแม่ยังบอกว่าดูแลตัวเองให้ได้ก่อน แล้ว
เออ
ขอ
แสดงว่ายังไม่มี
ยังไม่มีแล้วกันนะครับผมขอเลี้ยงดูตัวเองก่อน
นะครับใช่เหมือนกันครับ
เงินก็ไม่ค่อยมีเลี้ยงลูกไม่ไหวแน่
เงินมีครับเงินมี
เพราะ ไม่ก็ช่วงนี้ก็ให้หมามีดูแลพวกเราก่อนเนาะ
อ๋อใช
ใช่ค่รับ
หมามี
มีเหรอ อ่ะเสียงมาด้วยมาเสียงมาด้วย
เอออย่าแกล้งอย่าแกล้งโอเคอ่ะเนาะอ่ะ
อ่ะ
ให้พี่เขาไป insert เสียง
อ๋อโอเค
เออ
อ๋อหรือว่าถ้าเราทำแล้วแบบพี่ๆทุกคนช่วยกันพูดไหมครับ
ใช่ใช่ใช่พี่
เออเออ
แล้ว
ยังไงนะ
อันนี้บังคับเหรอครับ
ให้พวกเราพูดเหรอ
ใช่ครับหนึ่งสองสาม
มามี
เย้ ขอ inner ขอ inner
เออเอออ่ะอีกเรื่องเนาะตอนเนี้ยแบบว่าพี่ๆเราเพื่อนๆเราเนี่ยมันโดนกันเรื่องเยอะเรื่องซาเซ้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
ที่แบบหลายๆคนเนี่ยเพราะเราอย่างเราอ่ะเดินทางกันบ่อยบางทีก็เดินทางอะไรอย่างเงี้ยมันมีไหมอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบต้องมาเจอสถานการณ์นอกรอบนอกเวลาอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ครับผมก็จริงๆถ้าพูดตรงๆก็คือแบบก็มีบ้างนะครับแบบประปรายแล้วกันเพราะแบบก้องก็แบบไปเรียนด้วยไงก็แบบว่า
ครับ
คือจริงๆก้องก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบอยู่บ้านเท่าไหร่ก็จะแบบว่าไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนี่ก็อาจจะแบบมีเจอบ้าง
ใช่ครับ
ครับก็ ว่าไงเดีย
การรับมืออ่ะแบบการรับมือดีกว่าเพราะ
การรับมือเหรอครับ
พวกหนูป้องกันตัวเองไงบ้าง
ยุคเนี้ยเนาะโซเชียลมันเร็ว
ก็จริงๆก็ ผมก็คือจริงๆใครสมมติแบบว่าแบบบังเอิญเจอผมก็แบบเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็แบบว่าไม่ได้อะไรแต่แบบก็จะมีแบบบางครั้งที่แบบมีการบุกจู่โจมบ้างก็จะแบบว่าโอ๊ย
อ๋อโอ้ยแสดงว่ามี
สวัสดีครับ
แบบประชิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างนิดนิดนึงครับผมแบบไม่บ่อยนานๆทีครับ
มันมีเหตุการณ์ไหนที่แบบเรารู้สึกว่ามันรุนแรงมากเลย
เพราะครับผมเหรอครับผมว่ายังไม่มีนะครับที่แบบรุนแรงมากถ้าสำหรับผมนะ
อืมครับ
แต่แค่แบบตกใจเฉย
ที่
ใช่ครับ
แบบกำลังแบบจ่ายตังค์
ใช่ครับ
เออพี่โจอะพี่
กำลังใจ
ครับของผมจริงๆของผมไม่ค่อยมีครับเพราะว่าผมไม่ค่อยออกจากบ้านเท่าไหร่
โจอะ อ๋อ
ใช่
introvert อีกแล้วอยู่บ้าน
ใช่ introvert ครับผมออกไปข้างนอกบ้าง
ก็พี่โทอาจจะดูการ์ตูนอยู่ที่บ้านน่ะ
อ๋อ
เล่นเล่นเล่นเกมครับเล่นเกมเล่นเกมอ่าน
อ่
แล้วทำไม
หนังสืออะไรพ
า
รู้ล่ะ
วกนี้ด้วยครับ
ทำไมรู้ล่ะ
อะไรครับ ก็พี่โทดูกันเล่นเกมทั้งวันเลยอ่ะ
ใช่ติดช่วงนี้ติดเกมโทรศัพท์ครับ
อ่ะเกมอะไรไหนพูดสิ ไม่เอาเชสนะอันนี้โกหก
เออ
ไม่เอา
มันอ่ะก็คือเอาง่ายๆว่า
ๆถึงจะมีก็คือ
แต่ละคนก็คือมีเออแบบการระวังตัวอะไรอย่างนี้เนาะแบบ
รับมือได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ว่าบางที
ก็คือแบบแบบที่ดีที่สุดก็คือการแบบ save ตัวเองไว้ก่อน
ใช่อ๋อแต่ว่ามีครั้งหนึ่งครับแบบว่า <laughs> ตลกอ่ะคือแบบว่าคือผมอะบังเอิญเจออาจจะแบบเป็นรุ่นน้องครับผมแบบเอ้ยพี่ก้องขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมแล้วแบบโอ๊ย
มา
ไม่ได้ครับขอโทษด้วยนะแบบว่าถ่ายไม่ได้ก็เลยแบบว่า หันไปเจอเพื่อนพอดี น้องถ่ายกับเพื่อนพี่แทนก่อนนะ
เอา
ไม่แต่เพื่อนเธอมีแต่ดารานะ คนรอบข้างเธอ
แต่แกงเราอ่ะ
แก๊งเราอ่ะ
<laughs> จริงเหรอ
อื
แต่ว่าไอ้แก๊งเราอ่ะแบบว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่
อ๋อคนละเวลา
คนละเวลาอย่างเงี้ยไอ้ภูก็เคยเจอครั้งโอ้เปิดมา2 อาทิตย์แล้วเจอวันเดียว
อ๋อ
แต่ว่าตั้งแต่เรียนปีหนึ่งมาเจอภู3 ครั้งนะครับที่มอ
อืมคนละทำเวลา
จบ 4 ปี ใช่กับพี่นัทอีกคนนึงเจอ2
อ่ะ
ครั้ง
อืม
ก็แบบไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่
เจอทีตอนสอบเลยป่ะ
เจอเออใช่ใช่ครับเจอช่วงสอบ
เออ อ่ะโอเค
อ่ะอย่างวันนี้เนาะสุดท้ายแล้ววันนี้เขา gen 5เขาเลือก partner
เฮ้ย
วันนี้เหรอครับ
วันนี้เราแบบมีแบบ
ผมรู้แล้วผมรู้หมดแล้ว
จะบอกแล้วใช่ไหม
ผมรู้หมดแล้วแหละ
ยังไง coffee หรือเปล่า
เออเออ
coffee หรือเปล่านะ กินกาแฟหรือเปล่านะ
ฮะ
กินกาแฟไหมนะ
ปกติพี่ อ๋อ
อ๋อ
อ๋
เอ้า
เดี๋ยว
อ คอฟฟี่อันนั้นเองผมไม่รู้
พี่โท
โธ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
่
รอลุ้นไปกับน้องๆเลย
ใช่ครับ
มีอะไรฝากถึงน้องๆไหมคะ
นะครับ
เออเออ
ครับผมก็ วิน้องๆเหรอเนี่ยรู้สึกแก่เลย
เออเออเออ เราโตแล้วไงเรา12
น้องๆ gen 5
ขวบแล้ว
อีกนิดเรามาอยู่ซีซั่น1แล้วเนี่ยของน้องเขาซีซั่น3แล้วอะ
ครับผมก็ฝากถึงน้อง
ครับก็ ในการแบบเอาจริงๆก็คือ วันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งวันสำคัญสำหรับน้องๆเลยในการเลือก partner ครับเพราะว่าการตัดสินใจอะไรไปอะไรเงี้ยมันคือการเลือก partner แล้วอะมันก็คือแบบทำงานกับเขามา ตลอดเลยครับผมในแบบการทำงานนี้ของเราก็แบบมา2 ปีกว่าแล้วครับก็สู้ๆนะน้องๆเป็นกำลังใจให้นะครับผมแล้วก็ เลือก partner เก่งมากครับ
ๆครับผมก็ไม่ว่าน้องๆจะตัดสินใจยังไงนะครับก็ เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนสู้ๆนะครับ
คร
เตรียมัรับน้องไหม
บ
อะไรนะครับ
เตรียมรับน้องไหมของขวัญรับน้องมีไหม
ของขวัญรับน้องเหรอครับ
ของขวัญรับน้อง
เอาแก๊งเราไงแก๊งกี่หมื่นฟ้าไงแพ็ค
เป็นอะไรเหรอครับ
เออ กิจกรรมกิจกรรมดีกว่า
อ๋อ อ๋อน้องแพทเหรอ
กิจกรรมกิจกรรมกิจกรรม
น้องแพทจี
แพ็คนะ
พี่ อยากรู้ว่าน้องแพทจะเลือกใครอะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปรอลุ้นดีกว่า
อ้าวพี่โทไม่รู้เหรอเนี่ย
ดูดูหันมาทางนู้นด้วย
อ้าวพี่โทไม่รู้เหรอ กล้องรู้ทุกคนก็บอกได้ทุกคนเลยเนี่ย
เออ
โอ้ยแล้วโทมัสเลือกใครอะ
ฮะ
จะใครคะเร็ว
ไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้อะมันนานแล้ว
เออ
เราอยู่ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งไง
โอ้โห อันนี้เจนห้าแล้วนะลูก
ครับก็
โอเค
ฝากติดตามนะครับ DMD Friendship Season 3ได้นะครับ
โอเค
ครับผมก็วันนี้แล้วใช่ไหมครับผมอุ้ยวันนี้น้องๆไปนั่นนี่
ทาง
น้องๆไป
ไป
อ่ะ
สยาม
ใช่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 
เออเนี่ยเรารู้เยอะแต่เราไม่พูดเลยอ่ะ
ก็เมื่อกี้แต่งหน้าเจอกันอยู่
เออ
รู้หมดแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะ
เออแต่ไม่หลุด
เดี๋ยวพิมพ์ให้เดี๋ยวพิมพ์ให้ในเอ็กตอนนี้เลย
เออเออเดี๋ยวก็ไปโพสเลยนะ
อืม
ตอนนี้เลย
เออ
เขาแต่งหน้าเขานั่งเป็นคู่ไหม
ครับผม
แต่งหน้าเขานั่งเป็นคู่ไหม
หลุด spoil เหรอ
นั่งคู่กับช่างแต่งหน้าครับ
ใช่ครับก็เหมือน
นั่งคู่กับช่าง
เห็นนั่งน้องนั่งอยู่อย่างนี้แล้วก็พี่ออสก็นั่งอยู่ตรงข้ามก็นั่งกันเป็นคู่กัน
อ๋อแบบนี้นี่เอ
แล้วก็แบบ คนน้องคนนึงนั่งอยู่พี่แฟร์ก็ยืนอยู่ข้างหลังก็เป็นคู่
ง อ๋
อ่า
กัน
อ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ก็เข้าใจอยู่
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ เด็กๆพิเศษค่ะ
เปิดมองกล้องก่อนลูก
tthomastc kongo